สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook แฟนเพจช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง3ลิงก์นะครับเรามากันที่ประเด็นเรื่องแรกครับเป็นบทสัมภาษณ์ของทางราสมุสฮอยรุนนะครับเจ้าตัวออกมายอมรับเรื่องของคำวิจารณ์เกี่ยวกับที่เจ้าตัวไม่สามารถยิงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ก่อนหน้านั้นนะครับซึ่งมันมีผลเกี่ยวกับการรบกวนสภาพจิตใจของเขาเป็นอย่างมากราสมุสฮอยรุนกล่าวว่าตอนยิงใส่วิลล่าผมคิดว่าตัวเองในที่สุดมันก็เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมในการได้ทำให้ผู้คนเนี่ยหยุดวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบใส่ผมได้แล้วนะครับแน่นอนครับว่ามันค่อนข้างรบกวนสภาพจิตใจของผมเป็นอย่างมากแล้วก็ทำความเข้าใจได้ยากมากๆเมื่อมีหลายๆคนเอาแต่พูดถึงเรื่องของการที่ผมเองยิงประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้ก่อนหน้านั้นขณะเดียวกันผมเป็นดาวซัลโวใน UCL แล้วก็มีไม่กี่คนที่พูดถึงความจริงเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวดังนั้นมันจึงยิ่งรู้สึกดีขึ้นไปอีกนะครับเมื่อคุณเปลี่ยนจากศูนย์เป็นตัวเลขการทำประตูได้ผมรู้สึกถึงการ support ตั้งแต่วันแรกกับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่แน่นอนว่ามีอีกมากที่ต้องการเห็นความล้มเหลวนะครับเพราะเมื่อเรามาถึงระดับนี้แล้วย่อมมีหลายคนที่มีความอิจฉาคุณเป็นอย่างมากด้วยผมอ่านเจอคอมเมนต์ในแง่บวกเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ก็มีบางคอมเมนต์ที่ต้องเลื่อนผ่านไปตอนแรกมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรที่จะทำความเข้าใจผมอยู่ในยุคที่คนใช้มือถือเพื่อเล่นโซเชียลต่างๆนะครับผมมีการคิดได้อย่างรวดเร็วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นที่ดีหรือแย่แต่ผมแทบจะไม่ได้ประโยชน์จากคอมเมนต์เหล่านั้นเลยดังนั้นตอนนี้เมื่อถึงเวลาก่อนแข่งผมจึงตัดสินใจวางมันลงนะครับแล้วก็โฟกัสในเกมการแข่งขันนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ราสมุสฮอยรุนให้สัมภาษณ์มานะครับก็ตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีกันไปนะครับแต่ว่าหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็กลับมาก็หวังว่าจะมีการทำสกอร์เพิ่มเติมได้อีกนะครับสำหรับประเด็นของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยหลายเรื่องด้วยกันนะครับอย่างแรกครับบรูโน่ได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับตำแหน่งที่เจ้าตัวเนี่ยโดนปรับไปเล่นในตำแหน่งกองหลังในเกมที่แมนยูเจอกับ Liverpool นะครับในศึก FA คัพนะฮะบรูโน่กล่าวว่าผมพร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมมีชัยชนะเกิดขึ้นได้ผมไม่สนใจเลยนะครับมันไม่ได้อยู่ในแผนอยู่แล้วนะครับซึ่งบางครั้งผมดันขึ้นไปเป็นกองกลางได้และในบางครั้งผมก็ลงมาต่ำเพื่อช่วยแนวรับอย่างเช่นแม็กไวร์เพราะเห็นได้ชัดว่า Liverpool มีแนวรุกที่มีความเร็วเป็นอย่างมากแถมทั้งกักโปกำลังมีความสดหลังจากที่มีการเปลี่ยนตัวลงสนามมานะครับแม็กไวร์ ไม่ได้รับโอกาสก่อนหน้านั้นมานานพอสมควร เพราะฉะนั้นผมจึงไปช่วยแม็กไวร์แล้วก็เป็นกองหลังเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่เราต้องการ ผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับ แต่เมื่ออยู่ไกลจากประตู ผมไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ได้ นั่นคือปัญหา แต่คู่แข่งก็ทำประตูไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมต้องบอกว่าผมเคยเป็นเซนเตอร์แบ็กสมัยเป็นดาวรุ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมยังพอมีทักษะอยู่บ้างนะฮะ นี่คือสิ่งที่บรูโน่ตอบเกี่ยวกับตำแหน่งที่ไปยืนกองหลังชั่วคราว ในการแก้เกมของเทนฮากที่เราพบกับ Liverpool นั่นเองนะครับ เรื่องที่2บรูโน่มีการยกเครดิตเกี่ยวกับการที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีการลงสนามแบบต่อเนื่อง แล้วก็เราจะได้เห็นว่าสถิติของบรูโน่มันน่าทึ่งมากเนาะ เนื่องจากเจ้าตัวไม่ค่อยได้รับบาดเจ็บเลย หรือเราแทบจะไม่ค่อยได้เห็นบรูโน่เนี่ยไม่พร้อมลงสนามนะครับ ส่วนใหญ่ก็ลงเล่นแบบต่อเนื่อง บรูโน่ก็เลยยกเครดิตเรื่องนี้ให้กับครอบครัวที่อยู่เบื้องหลังของเจ้าตัวนั่นเองนะครับ บรูโน่บอกว่าผมต้องขอบคุณพ่อแม่ของผมเป็นอย่างมาก เพราะว่าพวกเขาดูแลผมมาเป็นอย่างดี พวกท่านมาอยู่ที่นี่ด้วยตลอด 2 เกมหลัง แล้วก็พวกเขาทำให้ผมมีกำลังใจเป็นพิเศษ เช่นเดียวกับลูกๆ แล้วก็ภรรยาของผมด้วย ภรรยาของผมทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมากที่บ้านนะครับ ทำให้ผมได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ มันเป็นเรื่องยากเมื่อคุณมีลูก2คนที่บ้าน แล้วก็พวกเขาอยากชวนคุณเล่นนะครับ ลูกคนเล็กของผมอยากเล่นฟุตบอลตลอดเวลา แต่ผมก็ยังได้พักผ่อนงีบหลับและทุกสิ่งที่ผมต้องการ เพราะว่าเธอก็คือภรรยาของเขาเนี่ยคอยช่วยเหลือผมนั่นเอง ส่วนหนึ่งของสถิตินี้ต้องชื่นชมครอบครัวของผมด้วยเหมือนกันนะครับ เรื่องที่3ครับที่บรูโน่มีการพูดออกมานะครับ บรูโน่ก็อยากให้มันมีการเปลี่ยนกฎแจกใบเหลืองกับนักเตะที่มีการถอดเสื้อดีใจนะครับ บรูโน่บอกว่าโมเมนต์แบบนี้คือมันต้อง enjoy นะครับ แล้วก็ผมคิดว่านี่เป็นหนึ่งในกฎที่ฟุตบอลต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าคุณควรที่จะสามารถเฉลิมฉลองประตูได้ แน่นอนครับว่าด้วยความเคารพต่อสโมสรอื่นๆเพื่อ enjoy ไปกับโมเมนต์ของคุณนะครับ นี่คือสิ่งที่บรูโน่เปิดเผยเรื่องที่3 เรื่องที่4ครับบรูโน่ก็ได้มีการพูดถึงคู่แข่งในรอบถัดไปในศึก FA คัพนะฮะ นั่นก็คือโคเวนทรีนั่นเองนะครับบรูโน่กล่าวว่ามันเป็นเกมที่ยากนะ ผมได้ดูการแข่งขันของพวกเขามาบ้างนะครับ เพราะว่าเชฟที่บ้านของผมเป็นแฟนบอลซันเดอร์แลนด์ ดังนั้นผมจึงได้ชมเกมในลีกรองของอังกฤษนะครับ ตอนที่ผมอยู่บ้าน พวกเขามีนักเตะที่เล่นกับบอลได้ดี ด้านร่างกายของพวกเขาก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากเอาเรื่องพอสมควร เราได้เห็นกันไปแล้วในเกมที่เจอกับวูฟนะครับ เราต้องทำแบบเดียวกันกับเกมที่เราเล่นกับทาง Liverpool นะครับ เราต้องวิ่ง เราต้องมีการไล่บอล เราต้องสู้ แล้วก็ต้องทำทุกอย่าง เราต้องแสดงคุณภาพในช่วงเวลา 30 นาทีตอนต่อเวลาพิเศษกับ Liverpool ให้ยาวนานกว่านั้นด้วยนะครับ พยายามอธิบายว่าใส่บนแม็กครับ ไม่ว่าจะเป็น ทีมระดับไหนก็ตามในโปรแกรมนัดถัดไปนะครับสุดท้ายครับบรูโน่ก็ได้มีการออกมายอมรับนะครับว่าเขารู้ตัวดีว่าฟอร์มการเล่นของเขาในช่วงฤดูกาลนี้มันดูที่จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่บรูโน่กล่าวว่าที่สโมสร Manchester United ครับโดยส่วนตัวแล้วมันไม่ใช่ฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จในตอนนี้ผมก็รับรู้ครับได้อย่างเต็มที่ว่าผมมีความสามารถที่จะทำให้มันดีมากขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเหมือนกับที่เคยเป็นมาโดยตลอดแต่ผมก็ไม่ได้ห่วงอะไรในตอนนี้นะเพราะว่าผมพูดตลอดนะว่าความมุ่งมั่นแล้วก็ความทุ่มเทของผมมันเต็มที่โดยเสมอนะครับไม่ว่าผมจะลงสนามให้กับทีมชาติหรือว่าสโมสรก็ตามนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงยังใจเย็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวเพราะว่าผมทราบดีว่าคุณภาพฟอร์มการเล่นของผมยังสามารถพัฒนาขึ้นได้อีกแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับประเด็นของบรูโน่ตามนี้นะฮะ5เรื่องที่บรูโน่มีการให้สัมภาษณ์มาแยกย่อยตามนี้นะครับส่วนในเรื่องของแอนโทนีครับแอนโทนีเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับเกี่ยวกับการทำประตูแล้วก็ความในใจนั่นแหละที่เจ้าตัวลงมาในช่วงครึ่งหลังแล้วก็สามารถทำประตูได้แล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะนะครับแอนโทนีบอกว่ามันเป็นประตูที่สำคัญเป็นอย่างมากครับประตูที่ทำได้ในเกมนัดล่าสุดมันทำให้เรามีโอกาสได้ต่อเวลาพิเศษแล้วก็พยายามคว้าชัยชนะโดยส่วนตัวแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากสำหรับผมผมต้องการประตูนั้นผมไม่เคยหยุดคิดหรือหยุดทำงานเลยนะครับมันเป็นเกมที่เราเนี่ยต้องแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของเราแล้วก็ผมเชื่อว่านี่จะเป็นการกระตุ้นทุกคนในช่วงฤดูกาลนี้เกี่ยวกับโปรแกรมที่เหลือมันเป็นเกมที่เราต้องช่วยเหลือกันในทุกๆด้านนะครับและผมสามารถทำประตูตีเสมอได้ผมยังฝึกเท้าขวาของผมให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับจุดเนี้ยเราได้เห็นในช่วงหลังมานี้ครับว่าแอนโทนีถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้รับโอกาสนะแต่แอนโทนีเริ่มใช้เท้าขวาอยู่บ่อยครั้งในหลายๆจังหวะนะครับและในเกมล่าสุดเจ้าตัวก็ใช้เท้าขวาในการยิงด้วยนะครับเจ้าตัวก็มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยนะและผมพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเกมรับในฐานะตำแหน่งแนวรุกด้านข้างนะครับถึงเวลาที่ทุกคนจะอุทิศตัวเองไม่ว่าจะเล่นในตำแหน่งไหนก็ตามเราลุยด้วยกันแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยการพลิกสถานการณ์ที่น่าเหลือเชื่อนะครับมันเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ผมพยายามเรียนรู้จากคำวิจารณ์เข้าใจว่าตรงไหนเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงผมทำงานอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับเพื่อพัฒนาตัวเองแล้วก็แสดงฟุตบอลของผมในสนามผมรู้ถึงศักยภาพของตัวเองแล้วก็ผมรู้ว่าทำไมสโมสรถึงมีการดึงตัวผมมาร่วมทีมผมต้องการตอบแทนพวกเขาในสนามนั่นเองนะครับเพื่อนร่วมทีมทุกคนให้ความมั่นใจกับผมมากๆครอบครัวของผมก็เช่นเดียวกันนี่เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ให้ความมั่นใจกับผมอย่างมากด้วยกับโอกาสที่โค้ชมอบให้ผมผมรู้สึกขอบคุณสโมสรมันเป็นความฝันตลอดชีวิตของผมที่ได้เล่นอยู่ที่นี่นั่นเองครับตามนี้ทางฝั่งของไมกาลิชานะครับอดีตกองหลังที่เราน่าจะรู้จักกันดีแหละทุกวันนี้ก็ผันตัวมาเป็นกูรูคนดังไปละนะครับก็ออกมา เชียร์อันโตนี่ครับแนวรุกของแมนยูว่าหลังจากที่มีการทำประตูในเกมแดงเดือดได้แล้ว แล้วก็มีผลงานภาพรวมที่ดีก็หวังว่าหลังจากนี้จะมีการเอาความมั่นใจจุดนี้ไปสานต่อผลงานแล้วก็โชว์เรื่องของศักยภาพที่ดีออกมาได้หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับนี่คือสิ่งที่ริชาร์ดคอมเมนต์มานะครับส่วนในเรื่องของทางเซอร์จิมแรดคลิฟก็จริงๆแล้วเซอร์จิมเนี่ยล่าสุดมีการไปสัมภาษณ์แล้วก็ได้มีการพูดหลายๆเรื่องแต่ในคลิปนี้ผมขอยกแค่ประเด็นเรื่องเดียวก่อนนะครับก็เซอร์จิมโดนยิงคำถามเกี่ยวกับการเซ็นนักเตะรายใหม่เข้ามานะครับประเด็นของเอ็มบัปเป้แล้วกันที่มีข่าวนะฮะก็มีคำถามกันเกิดขึ้นครับว่าเอ็มบัปเป้จะมาแมนยูหรือเปล่าเซอร์จิมก็บอกว่าผมจะพยายามค้นหาเอ็มบัปเป้คนต่อไปมากกว่าที่จะเป็นการทุ่มซื้อเพื่อหวังเรื่องของความสำเร็จนะครับมันไม่ใช่สิ่งที่ฉลาดสักเท่าไหร่ที่จะเซ็นเอ็มบัปเป้ในตอนนี้มันท้าทายกว่าในการหาเอ็มบัปเป้คนต่อไปจูดเบลลิงแฮมคนต่อไปหรือรอยคีนคนต่อไปมากกว่านะครับนี่ก็คือสิ่งที่มันชัดเจนนะว่าเซอร์จิมเขามีแนวทางที่แตกต่างกันออกไปไม่ใช่เรื่องของการทุ่มซื้อแบบบ้าคลั่งเหมือนกับเมื่อก่อนเพียงแต่ทุกเม็ดเงินนะครับเขาจะไปทุ่มซื้อนักเตะที่มีคุณภาพหรือเราสามารถมองหานักเตะที่คล้ายๆกับเอ็มบัปเป้ได้ในโลกของฟุตบอลเนี่ยนักเตะมันมีแบบเยอะแยะมากมายนะครับเกี่ยวกับนักเตะที่คล้ายกับเอ็มบัปเป้หรืออาจจะมีความเก่งที่ไม่คล้ายก็ได้แต่มีความเก่งเทียบเท่ากันอะไรประมาณนั้นนะครับก็ผมมองว่าผมก็เห็นด้วยนะเกี่ยวกับแนวทางดังกล่าวเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปซื้อเอ็มบัปเป้ก็ได้หรือจะซื้อก็ได้แล้วแต่นะครับผมมองว่ายังไงก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่ซื้อคุณก็ยังมีนักเตะบนโลกของฟุตบอลครับที่เขาก็มีดีเหมือนกันอาจจะเป็นนักเตะที่ราคาไม่แรงตัวละครลับอะไรก็ว่ากันตามแต่นะฮะก็รอดูกันในช่วงซัมเมอร์ดีกว่าส่วนประเด็นเกี่ยวกับคริสเตียนเอริกเซนนะครับเอริกเซนก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับว่าผมเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเทนฮากเกี่ยวกับความไม่พอใจในเรื่องของสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับก็คือเขาเนี่ยต้องการลงเล่นให้มากขึ้นมากกว่านี้นะครับหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาซึ่งทางเทนฮากก็มีการตอบไปแล้วนะครับว่าตอนนี้คอบบี้ไมนูกำลังทำได้ดีนะครับแล้วก็ยังมีกองกลางที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยในทีมมันมีการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งค่อนข้างสูงนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราเนี่ยจะมีความกังวลในอนาคตของตัวเองนะว่าถ้าเกิดอยู่กับทีมต่อไปคุณจะได้เล่นหรือได้รับโอกาสมากขึ้นมากกว่านี้ไหมหรือคุณจะต้องมีการนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองโดยตลอดนะครับแน่นอนว่าคุณก็ไม่อยากแบบนั่งเป็นตัวสำรองอยู่แล้วนะฮะนี่คือสิ่งที่เอริกเซนก็มีการชี้แจงนะครับว่าคุยกับเทนฮากไปแล้วแล้วก็ได้รับคำตอบก็คือต้องสู้แหละนะครับนักเตะทุกคนมันต้องสู้ในตำแหน่งเดียวกันนั่นแหละส่วนประเด็นของเมสันกรีนวูดครับทิ้งท้ายกันในเรื่องของกระแสข่าว gossip ก็มีรายงานออกมานะครับว่าบรรดานักเตะของแมนยูพร้อมที่จะต้อนรับการกลับมาของเมสันกรีนวูดอีกครั้งในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่เบื้องบนของทางสโมสรครับที่จะเป็น ตัวที่ชี้วัดหรือให้คำตอบว่ากรีนวูดจะได้อยู่กับทีมต่อไปไหมนะครับแต่ตอนนี้กระแสข่าวทั้งในอังกฤษแล้วก็ฝั่งสเปนเนี่ยเขาโอนเอียงไปว่ามีโอกาสที่กรีนวูดจะย้ายทีมแบบถาวรนะครับก็คือเหมือนกับว่าเจ้าตัวเนี่ยแฮปปี้มากๆกับการใช้ชีวิตในลีกสเปนนั่นเองนะครับก็เลยทำให้มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันในเรื่องของการย้ายทีมนะครับส่วนประเด็นของเจดอนซานโชนะครับมีข้อมูลจากฟอร์เดนเพเทนเบิร์กมีการระบุออกมาครับว่าดอร์ทมุนด์ยินดีที่จะจ่ายราคาเม็ดเงินค่าตัวสำหรับเจดอนซานโชก็น่าจะประมาณ 30-40 ล้านปอนด์ประมาณนั้นครับตามการคาดการณ์แล้วก็นักเตะก็สามารถคิดถึงเรื่องของการย้ายไปอยู่กับทางดอร์ทมุนด์แบบระยะยาวหรือแบบถาวรได้ในช่วงฤดูกาลหน้านะครับถึงแม้ว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยอาจจะเป็นอุปสรรคหน่อยแต่ทางนักเตะก็เหมือนกับยินดีที่จะยอมลดค่าเหนื่อยลงนะครับเพื่อทำให้การย้ายเนี่ยมันเกิดขึ้นหมายถึงการย้ายแบบถาวรนะส่วนทางฝั่งของแมนยูเราเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะเพราะว่าก็ต้องมีการเคลียร์เกี่ยวกับทีมงานหลังบ้านก่อนนะครับก่อนที่จะมีการตัดสินใจกับกรณีของเจดอนซานโชนะครับอาจจะมีการพิจารณาพร้อมๆกับทางเมสันกรีนวูดนั่นแหละก็รอติดตามกันนะครับสถานการณ์ใกล้เคียงกันเลยครับจะมีความคล้ายๆกันก็คือนักเตะมีความต้องการแล้วก็อาจจะมีการย้ายแบบถาวรทั้งคู่นะครับแล้วก็ประเด็นของดอนเยลมาเรนฟอร์เดนเพเทนเบิร์กก็บอกว่าแมนยูยังไม่ได้มีการสนใจดอนเยลมาเล่นแบบจริงจังในช่วงนี้นะครับถึงแม้ว่านักเตะเนี่ยมีความต้องการที่จะย้ายออกจากดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตามราคาค่าตัวของดอนเยลมาเล่นน่าจะอยู่ประมาณ 30 จนถึง 45 ล้านปอนด์ได้ประมาณนั้นนะครับส่วนในรายของโจชัวคิมมิดนะฮะมีรายงานกันออกมาว่าบาเยิร์นพร้อมที่จะปล่อยตัวขายทางคิมมิดออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หากพวกเขาได้ข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามานะครับนอกจากนี้โจชัวคิมมิดไม่ได้มีการบอกปัดการย้ายด้วยเขาพร้อมเปิดโอกาสสำหรับการย้ายทีมหรือหาความท้าทายอะไรใหม่ๆแล้วกันในช่วงฤดูกาลหน้าแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ที่จะหมดลงในช่วงปี 2025 นะครับตอนนี้ปลายทางมีแต่บิ๊กทีมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ Liverpool อาร์เซนอล เรอัล มาดริด บาร์เซโลนานะครับแล้วก็แมนยู chelsea และเปเชอาจจะไม่ใช่ปลายทางของทางคิมมิดนะครับนี่คือรายงานออกมาจากนักข่าวคนดังของฝั่งเยอรมันนั่นเองนะครับส่วนในรายของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับก็มีข้อมูลออกมาจากสื่อของฝั่งสเปนอย่างเอลนาซิอองนาวนะครับมีการระบุกันออกมานะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้ครับที่บาร์เซโลนาจำเป็นที่จะต้องมีการขายนักเตะเพื่อทำการลดรายจ่ายลดเกี่ยวกับเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยต่างๆทำให้ balance เกี่ยวกับการเงินมันดีขึ้นนะครับโดยที่ทางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้อาจจะโดนพิจารณาการขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้จริงๆเลวานเคยมีข่าวว่าจะไปสเปอร์นะครับก็คือสเปอร์สนใจแล้วก็ที่ผ่านมาทาง Manchester United ก็ เคยสนใจเลวานอยู่ แล้วก็ณปัจจุบันก็ยังคงจับตาดูสถานการณ์ของเลวานอย่างใกล้ชิด ซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ถ้าเกิดจะย้ายจริงๆ เลวานอาจจะมาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ได้เหมือนกันในช่วงฤดูกาลหน้าหรือว่าในช่วงซัมเมอร์นะครับก็เป็นข่าว gossip นะ ส่วนทางบรูโน่ กิเมนไลท์นะครับตามข้อมูลจากฟุตบอลอินไซเดอร์มีการระบุกันออกมาครับว่านิวคาสเซิลพร้อมที่จะมีการพิจารณาการขายกิเมนไลท์ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อทำการปรับเกี่ยวกับ balance ทางด้านการเงินภายในสโมสรนะครับก็โดนกฎการเงินตามจี้อยู่นะฮะแล้วก็ทางกิเมนไลท์ได้รับความสนใจจากหลายทีมในอังกฤษ แล้วก็ในยุโรปมากมาย ในอังกฤษตอนนี้ก็มีแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ Liverpool รวมไปถึง chelsea ที่กำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดในเรื่องของการย้ายทีมนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งที่แมนยูมีข่าว เนื่องจากกำลังที่จะมีการดึงแดนแอสเวิร์ดเข้ามานะครับทำให้เชื่อกันได้ว่าแดนแอสเวิร์ดอาจจะมีการแนะนำกิเมนไลท์ให้กับแมนยูด้วยนะครับเพราะว่าแมนยูก็มีข่าวในเรื่องของการมองหากองกลางรายใหม่เข้ามาอยู่พอดีนะครับตามรายงานจาก HITC นะครับมีการระบุว่าบราฮิม ดิอาสนะครับแนวรุกของทาง Real Madrid ตอนนี้เป็นที่สนใจของ Liverpool แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งสองทีมอาจจะมีการเอาจริงเอาจังในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วก็ยังมีอาร์เซนอล chelsea ท็อตแนมสเปอร์ที่สนใจแนวรุกรายนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยการโน้มน้าวก็น่าจะเป็นเรื่องยากหน่อย เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยก็คือแนวความคิดของทางนักเตะในตอนนี้ก็คือยังไม่สนใจที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะหรือว่าในอนาคตข้างหน้านี้นั่นเองนะครับอันใกล้นี้นั่นแหละ ส่วนประเด็นเกี่ยวกับอันโตนิโอซิลวานะครับแนวรับที่มีข่าวกับแมนยูบ่อยมากๆในช่วงฤดูกาลนี้ทั้งซีซั่นเลยนะฮะซึ่งตามรายงานล่าสุดตามข้อมูลจากดีนโจนมีการยืนยันนะครับว่าแมนยูถือว่าเป็นทีมที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดในการแข่งขันคว้าตัวอันโตนิโอซิลวาแนวรับตัวเก่งของทางเบนฟิก้าเข้ามาร่วมทีม แล้วก็เชื่อกันได้ว่าซิลวาเนี่ยเป็นเป้าหมายสูงสุดในตำแหน่งพื้นที่กองหลังตัวกลางที่แมนยูสนใจในช่วงซัมเมอร์นะครับคือซิลวาเนี่ยตอนนี้นะครับ big ทีมในยุโรปอะเกือบๆ10 ทีมครับสนใจหนักมากๆนะครับนะโดยเฉพาะทีมในอังกฤษครับที่สนใจหลายทีมพอสมควรนะฮะก็มารอติดตามกันว่าทางนักเตะจะไปอยู่ทีมไหนนะครับคือดูแล้วเนี่ยมีโอกาสย้ายสูงมากๆครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะขณะที่ในรายของจารอดเบดเวตซึ่งตามข้อมูลเนี่ยมีการระบุว่าเอเวอร์ตันได้มีการตั้งราคาค่าตัวจารอดเบดเวตแนวรับเนื้อหอมของทางเอเวอร์ตันเอาไว้แล้วนะครับซึ่งราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 80 ล้านปอนด์ได้นะครับโดยที่ทางเอเวอร์ตันก็ใช้เกณฑ์ของเวสลีย์โฟฟาน่าที่ chelsea ซื้อไปราคา 75 ล้านปอนด์ในปี 2022 นะฮะ คือใช้เกณฑ์ในระดับเดียวกัน ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมันต้องมากกว่า 75 หรือ 70 ล้านปอนด์ ทางเอเวอร์ตันก็ขอ 80 ล้านปอนด์ไปเลยนะฮะ ก็มารอติดตามกันนะครับว่าทีมไหนจะกล้ายื่นซื้อนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของอเดฮานโด กราโช ตามรายงานจากสื่อของฝั่งสเปนเนี่ยมีการระบุออกมาครับว่าระดับประธานสโมสรของเรอัล มาดริดเตรียมเดินทางมาที่ประเทศอังกฤษ จริงๆแล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีโปรแกรมพบกับเรอัล มาดริดพอดีนะครับทำให้ทางฝั่งของเรอัล มาดริดเนี่ยบอร์ดระดับสูงของเขาเนี่ยก็จะเดินทางมาด้วยนะฮะและการเดินทางของเขาเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่มากับทางสโมสรเท่านั้นมาชมเกมเท่านั้นแต่จะเป็นการเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการซื้อนักเตะของทางซิตี้อย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์แล้วก็แวะมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อสอบถามเกี่ยวกับโอกาสการเซ็นอเดฮโด กานาโชแนวรุกดาวรุ่งฟอร์มแรงของแมนยูเรานะครับก็แน่นอนครับว่าทั้ง2นักเตะณปัจจุบันเป็นนักเตะคนสำคัญไปแล้วนะครับการย้ายทีมเนี่ยค่อนข้างยากมากซึ่งถ้าเกิดต้องการจริงๆก็ต้องโน้มน้าวหนักหน่อยหรือต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลหน่อยนะครับเชื่อได้ว่าแมนยูปฏิเสธทุกด้านแน่นอนนะครับส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่รู้นะครับว่าซิตี้จะมีการบอกปัดในรูปแบบแบบไหนนะครับสุดท้ายครับประเด็นของฮันนิบาลเบสบี้ก็มีรายงานกันออกมาจากสื่ออย่างเอสตาดิโอเดปอร์ติโบนะครับสื่อของฝั่งสเปนเนี่ยเขาก็มีการระบุว่าดีลของเมสบี้ที่ย้ายมาร่วมทีมเซบีย่ามันเป็นเหมือนกับความผิดพลาดของทุกฝ่ายนะครับคือแมนยูคาดหวังว่าปล่อยเมสบี้มาที่เซบีย่าเพื่อได้รับโอกาสแล้วก็เก็บประสบการณ์แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นส่วนที่ผิดพลาดเนื่องจากนักเตะเนี่ยก็ไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งได้โอกาสก็ไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับมีปัญหาเรื่องของทัศนคติการปรับตัวอีกอะไรต่างๆอีกนะครับเซบีย่าเองตอนแรกก็คิดว่าการดึงเมสซี่มาจะได้แบบใช้งานดาวรุ่งฟอร์มแรงอะไรต่างๆสุดท้ายก็เป็นดีลที่มองได้ว่าแป๊กไปมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าถ้าเกิดจะเซ็นแบบถาวรด้วยนะก็ไม่น่าจะเลือกเซ็นนะครับเพราะว่าปัญหามันมีมาก่อนหน้านั้นแล้วก็ผลงานภาพรวมอะไรต่างๆก็คือมันเป็นเหตุผลอย่างชัดเจนว่าเซบีย่าน่าจะไม่ดึงแบบถาวรนะครับแล้วมันก็เลยเป็นบทสรุปว่าเป็นดีลที่ผิดพลาดทั้ง3ฝ่ายนะครับนะแมนยูก็กะแบบขายถาวรด้วยแหละปล่อยยืมเพื่อกะว่าเตรียมปล่อยโดยมีออปชั่นอะไรต่างๆตามมาอะไรประมาณนั้นครับแต่ว่าก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางเซบีย่าเขาก็มองว่าคือเมสบี้ของเราเนี่ยนะฮะที่ปล่อยไปเนี่ยผลงานมันก็ภาพรวมมันก็ยังไม่โอเคนะครับยังแบบไม่สามารถมัดใจทีมงานของฝั่งเซบีย่าได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ